วาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง ห่วงน้ำที่เต็มย่อมยังสมุทรสาครให้บริบูรณ์ได้ฉันใด เอวเมวะอิโตทินัง เอตานังอุปกาปติ ทานที่ท่านอุทิศให้แล้วในวันนี้ ในโลกนี้ ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ที่ละ โลกนี้ไปแล้วได้ฉะนั้นอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขออิทธิผลที่ท่านปรารถ แล้วตั้งใจแล้ว ขิปเมวะสมิจจโต จงสำเร็จโดยฉับพลัน สัพเพปุเรนตุสังกปา ขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ จันโทปนารโส ยะถา เหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มณีโชติระโสยะถา เหมือนแก้วมณีอันสว่างสวัยควรยินดี สัพพิติโยวิวัชชันตุ ความจันไรทั้งปวงจงบรรพาไป สัพพโรโควินัสสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโย อันตรายามีแก่ท่าน สุขีทิคายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อภิวาทนาสีเลสเนจัง วุธาประจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโน สุขังพลัง ธรรมสี่ประการคืออายุวันนะสุขะพละ ย่อมเจริญแก่ผู้มีปกติไหว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภวะตุสัพพมังคลัง ขอสัพพมงคลจงเต็มที่ รักขันตุสัพพเทวตา ขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรัก สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวงจงสาท่าน สัพพธัมมานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง